นะครับผู้ ควบคุมการสาธิตนะครับพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว ดำเนินการได้เลยครับ ญาติรอชมแล้ว ท่าที่ผู้ปกครองเห็นนะครับเป็นท่าตรงนะครับท่าตรง ดูลักษณะนะครับท่าตรงของน้องทหารใหม่นะครับ ประโยชน์ท่าตรงเป็นท่าพื้นฐานของทุกท่านะครับ ท่านี้เป็นท่าหันนะครับ จะมีด้วยกัน สายหันนะครับขวาหันแล้วก็กลับหลังหันนะครับ ท่าหันก็คือใช้เปลี่ยนทิศทางนะครับไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนี้เป็นท่าพักนะครับ ท่าพักก็มีเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถนะครับในการยืนแถวนานๆนะครับ ก็จะมีการอันนี้เป็นท่าพักตามปกตินะครับ แต่จะไม่ ทำให้เสียกิริยาในท่าตรงนะครับ นี่คือท่า พักตามสบายนะครับสามารถเอามือมาหยิบจับหมวกได้นะครับแต่ไม่เสียกิริยาในท่าตรงนะครับ เพื่อผ่อนคลายอิริยาบถนะครับในการยืนแถวนานๆนะครับ ท่าทุกท่า ยังมีล้วนด้วยความแข็งแรงนะครับไม่เสียกิริยานะครับ อันนี้คือท่าพักตามระเบียบนะครับ จะใช้นะครับประโยชน์ของท่านี้ใช้ในโอกาสรับฟังคำชี้แจงนะครับ ในลักษณะรูปแถว หรือว่าปฏิบัติหน้าที่รักษาการนะครับโดยที่ไม่ใช้อาวุธนะครับ ท่าทุกท่าก็จะมีความแข็งแรงนะครับ
ดีใจอย่าร้อง
ครับท่าตัวนี้ก็คือเป็นท่าเคารพนะครับเคารพตรงหน้านะครับ จะมีด้วยกันเคารพตรงหน้าเคารพตรงซ้ายแล้วก็เคารพทางขวานะครับ ประโยชน์นะครับเพื่อใช้ถวายความเคารพหรือว่าแสดงความเคารพ เมื่อผู้ปฏิบัติ สวมหมวกนะครับ
เราเป็นลูกผู้ชายเกิดบนพื้นดินไทยต้องไว้ลายสายเลือดนักสู้ ต้องประกาศศักดิ์ศรีให้ทั่วโลกได้รู้เราคือชายชาติทหารไทย
นะครับ ผู้ปกครองเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของน้องทหารนะครับตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามานะครับ จนถึงวันนี้ใช้เวลา 16 วันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนอาจจะดูเละละดูไม่เข้มแข็งแข็งแรงนะครับแต่ทุกวันนี้ มีความแข็งแรงนะครับ ของร่างกายนะครับท่าทางลักษณะท่าทางดีขึ้นนะครับ ครับดูนะครับว่าญาตินะครับ น้องทหารใหม่จำผู้ปกครองได้ไหมนะครับหรือว่าผู้ปกครองจำทหาร ใหม่ได้ไหมลูกหลานตัวเองนะครับ
ให้เฮ็ดหยังลูกหือ แต่เป็นมันดีตัว อืม ให้เฮ็ดหนัง
สำหรับน้องทหารใหม่นะครับที่ ญาติยังไม่มารับนะครับก็
ใจตัวให้หยังลูก
อีหยังวะหัวนะนะ
รอฟังเรียกชื่อนะครับญาติอาจจะเดินทางยังมายังไม่ถึงนะครับ ก็ให้เดี๋ยวจะให้มานั่งคอยตามเต็นท์นะครับ ตอนนี้ให้ยืนตรงนั้นก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับพา เพื่อนไปทานข้าวด้วยนะครับ
หายังออกไปแม่
เพื่อนๆนะครับสามารถพาเพื่อนไปทานข้าวด้วยได้นะครับเดี๋ยวถ้าญาติมาถึง
ไอ้ไหนจำได้ปะ
บางคนเกลียดเส้นมือเลย
ไอ้ไหนจำได้ปะ
แต่เพิ่นยางมาจับเลยหัว ใจแล่นแต่ตัวตี
เนี่ยเอาเป็นยัง
ครับผมพลทหาร วันนี้ตอบครับ
หน้าที่อยากเป็น กอดข้อกันไห้วะ
มันดีแรงเลยบ่ให้
ให้ทุกคนน่ะแล้วมึงให้ก็ได้
ไห้ทุกคน เห็น